ทำไมเรเซอร์คัสถึงมุ่งเป้าไปที่โรงเรียนอีเดน นักเรียนส่วนใหญ่ในโรงเรียนอีเดนที่เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง ส่วนมากจะเป็นเด็กที่ต้องแบกรับอนาคตของชาติ แค่ใส่ชุดนักเรียนโรงเรียนอีเดน ก็จะถูกคนอื่นเข้าใจว่าเป็นคนรวยน่าอิจฉา บางครั้งก็อาจจะถูกดึงเข้าไปพัวพันกับอาชญากรรมด้วย ดังนั้นนักเรียนที่นี่จะมีรถรับส่ง รถโรงเรียนหรืออยู่หอกัน อย่างดาเมียนเองก็อยู่หอและเด็กที่อยู่หอก็มีเยอะมาก โดยปกติแล้วนักเรียนจะได้รับการปกป้องจากโรงเรียนอยู่แล้ว แต่วันนั้นมีทัศนศึกษานอกโรงเรียนพอดี เด็กนักเรียนเลยนั่งรถบัสไปด้วยกัน และนั่นคือจุดที่คนร้ายขโมยรถบัสเล็งไว้ ด้วยแผนที่ว่าถ้าจับเด็กนักเรียนเป็นตัวประกัน ก็คงจะสร้างแรงกดดันให้กับรัฐบาลได้เป็นอย่างมาก คนขับรถบัสเป็นสมาชิกกลุ่มเรเซอร์คัสตั้งแต่แรก เวลาและสถานที่เป้าหมายก็ถูกคิดไว้แล้ว เหมือนว่าข้อมูลรั่วมาจากที่ไหนสักแห่งทำให้พวกเขาสามารถขึ้นรถบัสที่มีเด็กๆอยู่ได้ เป้าหมายของเรเซอร์คัสคือ ต้องการให้ปล่อยตัวพรรคพวกที่ถูกจับกุม และลี้ภัยไปยังประเทศทางตอนเหนือ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องการนักเรียนจากโรงเรียนอีเดน ที่เป็นลูกหลานของผู้เกี่ยวข้องที่จะช่วยเจรจากับรัฐบาลให้นั่นเอง